สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาพร้อมกับ New Skill ที่เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับที่พักอาศัย และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก นั่นคือการติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบเดินสายด้วยตัวเอง สำหรับอุปกรณ์สำคัญหลักๆ ที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ 1. เครื่องบันทึก NVR แบรนด์ TP-Link VG ตัวนี้คือหัวใจหลักที่จะบันทึกภาพจากกล้องทุกตัวเอาไว้ 2. Hard Disk แบรนด์ Seagate Skyhawk ความจุ 1 เทราไบต์ เจ้าตัวนี้จะถูกติดตั้งในเครื่องบันทึก NVR เพื่อใช้ในการบันทึกภาพย้อนหลัง 3. สายแลน Cat 6 แบรนด์ Link สำหรับเดินสายเชื่อมต่อจาก NVR ไปยังกล้องแต่ละตัว 4. รางเก็บสายไฟ เพื่อให้งานติดตั้งกล้องเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามเหมือนมืออาชีพ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ลำดับที่ 5 เป็นกล้องวงจรปิดแบรนด์ TP-Link VG แบบ Full Color ผมใช้ Turret 1 ตัวสำหรับติดตั้งในบ้าน และแบบ Bullet 2 ตัวสำหรับติดตั้งภายนอกครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกคือโถงในบ้าน ผมเลือกใช้กล้องแบบ Turret รุ่น C440 เพื่อให้ดูเนียนตาและกลมกลืนกับเพดานมากที่สุด ในการติดตั้งเริ่มที่การกำหนดจุดติดตั้งกล้อง ผมเลือกมุมที่สามารถมองเห็นภาพรวมของโถงกลางบ้าน และทางเข้าออกประตูได้ชัดเจน จากนั้นทำการวัดระยะ จัดเตรียมรางเก็บสายไฟให้ได้ขนาดที่พอดีนำขึ้นยึดกับฝ้าเพดานและเดินสายแลนให้เรียบร้อย จากนั้นทำการติดตั้งกล้อง โดยยึดฐานกล้องเข้ากับเพดานให้แน่นหนา แล้วติดตั้งตัวกล้องให้เข้าที่ เพียงเท่านี้กล้องตัวที่ 1 ในบ้านก็เรียบร้อยครับ มาต่อกันที่ด้านนอก จุดนี้คือลานจอดรถหน้าบ้านที่ต้องเจอกับละอองฝน ผมจึงใช้กล้องแบบ Bullet รุ่น C340 ที่มีความทนทานสูง สำหรับกล้องตัวที่ 2 ผมสามารถติดตั้งได้ราบรื่นขึ้น เพราะมีประสบการณ์ก่อนหน้านี้มาแล้ว สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือความเรียบร้อย เพราะอยู่หน้าบ้าน นอกจากนี้จะต้องคำนึงถึงละอองน้ำฝนที่อาจสาดเข้ามาถึงกล้อง จึงต้องติดตั้งกล่องกันน้ำให้ดี แล้วติดตั้งกล้องเข้ากับกล่องกันน้ำให้แน่น กล้องตัวที่ 2 เสร็จสมบูรณ์ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยจากสภาพอากาศแน่นอนครับ มาถึงกล้องตัวสุดท้าย ผมติดตั้งที่โซนซักล้างด้านหลังบ้าน จุดนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะคนร้ายอาจปีนเข้ามาทางช่องทางนี้ จุดนี้ต้องเดินสายแลนค่อนข้างยาวทีเดียว แม้ว่าจะเป็นหลังบ้าน งานที่ออกมาก็ต้องเนียบเช่นเดียวกัน เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ทำการติดตั้งกล้อง และปรับองศาให้เห็นมุมมองที่ชัดเจนที่สุด ในที่สุดการติดตั้งกล้องครบทั้ง 3 จุดเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาหลังเลิกงานวันละนิด ไม่ต้องเสียเงินจ้างช่างแม้แต่บาทเดียว ในคลิปนี้เป็นการนำเสนอ New Skill การติดตั้งกล้องและเดินสายเท่านั้นนะครับ สำหรับรายละเอียดการเชื่อมต่อกล้องกับ NVR และการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันอย่างละเอียด ทุกท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในช่อง YouTube หลาย ๆ ช่อง แต่อันที่จริงแล้วเทคโนโลยีในปัจจุบันอำนวยความสะดวกแก่เรามาก ๆ เพียงแค่เสียบสาย ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ตั้งค่าเพียงเล็กน้อย เราก็สามารถใช้งานได้เลย หากใครที่กำลังจะติดตั้งกล้อง ผมยินดีให้คำแนะนำได้เสมอครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ